สวัสดีครับ ผมดาจาก Make to Web นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการซื้อธีมจาก ThemeForest นะครับ ให้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ถ้าใครอยากจะดูวิธีการเลือกซื้อเนี่ยนะครับ ให้คลิกตามเวลาที่ผมแปะไว้ใน description นะครับ เพื่อเลื่อนไปเลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่อยากเลื่อนนะครับ ฟังว่าผมมีปัญหากับ ThemeForest ยังไงนะครับทำไมผมต้องทำคลิปแนะนำนี้ขึ้นมานะครับ ก็ ฟังตอนนี้ต่อได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเท้าความก่อนนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนทำเว็บนะครับ ก็ทำมาประมาณ ปีนี้ก็ปีที่แปด ปีที่เก้าแล้วนะครับ ในปีที่ผมปล่อยคลิปนะครับ ซึ่ง ปัญหาของการอยากได้ดีไซน์สวยๆนะครับ บางทีมันก็ด้วยความที่ผมแต่ก่อนก็คือเริ่มทำเว็บนะครับ บางทีก็ต้องหาพวกธีมพวกอะไรเงี้ยนะครับ มาช่วยเหมือนเป็นเครื่องมือในการทำให้เว็บมันสวยอะไรประมาณนั้นนะครับ พอผมรู้จัก ThemeForest เนี่ย เออ เรารู้สึกว่าเออ มันมีเยอะมากเลยนะ มันมีธีมให้เลือกเยอะ มันมี template อะไรอย่างงี้เยอะมากนะครับ แล้วผมก็ลองซื้อมาซื้ออะไรมาบ้างนะครับ พอเริ่มมารับงาน ผมก็คิดว่าอ่ะมันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นประมาณ ห้าหก ปีก่อนนะครับ ที่ผมเริ่มรับงานทำเว็บใหม่ๆ บางทีเนี่ยผมซื้อมาอ่ะธีมนี้มันสวยมันน่าจะเข้ากับเว็บลูกค้า สมมติว่าเว็บลูกค้าขาย เครื่องประดับจิวเวลรี่นะครับ ผมก็ search jewelry ใน ใน ThemeForest แล้วก็บางทีแล้วเฮ้ย มันซื้อมาแก้ตรงนี้ก็ไม่ได้ แก้ตรงนี้ก็ไม่ได้ ลูกค้าบอกอยากให้ปรับตรงนี้ ปรับให้ไม่ได้ บางที ผมอะต้องไป ทำธีมขึ้นมาใหม่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพื่อที่จะ ทำให้ ปิดงานได้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงครับ แล้ว ตอนนี้เนี่ยผมก็ยังซื้ออยู่บ้างในบางทีนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมทำเว็บผมเองก็ไม่ได้ใช้ธีมนะครับ ผมก็ พูดตรงๆคือใช้ธีมเปล่าๆอย่างเดียว ธีมเปล่าๆนี่หมายถึงว่าอย่างผมใช้ Elementor ก็ใช้เป็น Hello Theme อะไรอย่างนี้นะครับ หรือถ้า มีขึ้นมานิดหน่อยก็จะเป็น Astra Generate Page นะครับ ก็วนอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าใช้ Oxygen ก็มันไม่ต้องใช้ธีมเนาะ อ่า คือตัดปัญหานี้เลยนะครับ ผมเป็นคนดีไซน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันมัน เราไม่ใช้ธีมที่มีอะไรก็ไม่รู้โผล่มาเยอะนะครับ แล้วก็บางทีมันมี limit ในการแก้ด้วย ซึ่งผมก็ไม่อยากใช้นะครับ อ่าอันนี้คือปัญหาของผม ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่า หลายๆคนที่ทำเว็บแล้วซื้อธีมจาก ThemeForest มาเนี่ย อาจจะเจอปัญหาคล้ายกันนะครับ ทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับ ปรับไม่ได้บ้างอะไรไม่ได้บ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราจะเลือกธีมยังไงนะครับขั้นแรกก็คือเข้ามาที่ ThemeForest ใช่ไหมครับ ThemeForest เนี่ยครับ เกริ่นก่อนใครไม่รู้จักนะครับ มันเป็นหนึ่งในเครือของ Envato นะครับตรงนี้ Envato เป็นเจ้า ใหญ่นะครับ ที่เหมือนกับทำเว็บขึ้นมาเป็น Marketplace ให้คนเข้ามาขาย ถ้าเป็น ThemeForest ก็จะขายพวกธีม template เว็บไซต์นะครับ Code Canyon ก็จะเป็นขายพวกโค้ด พี เอช พี อะไรอย่างนี้นะครับ วิดีโอก็พวกไฟล์ After Effects Premiere Pro Audio ก็พวกไฟล์เสียงไฟล์เพลงอะไรอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ ThemeForest เป็นที่หนึ่งนะครับ เป็น Marketplace ที่ใหญ่มาก มีธีมให้ขายขายอยู่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ธีมครับ ซึ่งมันเยอะมาก พอมันเยอะเนี่ยเราเลือกไงล่ะ ถ้าเป็นผมแต่ก่อนนะครับ เวลาผมอยากทำเว็บ สมมุติว่าผมอยากทำเว็บ ขายเครื่องประดับอ่ะ jewelry แล้วกัน เมื่อกี้นะพี่ผมก็พิมพ์ไปละอ่ะเป็นใหม่แล้วกัน เอาเป็นก่อสร้างแล้วกันนะครับ construction ใช่ไหมครับอ่า construction เนี่ยอ่าสังเกตว่ามันก็มีธีมเลือกขึ้นมาเยอะมากเลยใช่ไหมครับ ทีนี้ปัญหาคือเราซื้ออะไรดีนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับอ่าสมมุติผมอยากได้ธีมสำหรับ construction ผมก็ต้องตั้งคำถามแล้วอ่าผมจะเอาไปใช้ทำเว็บอะไรทำยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ต้องดูโจทย์ของผมก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ๆผมดิ่งเข้ามาเลยนะครับอ่าอันนี้พอเข้ามาก็จะเจออ่าอะไรค่อนข้างเยอะนะครับ ธีมค่อนข้างเยอะ อย่างแรกที่ดูนะครับก็คือ หนึ่ง เรื่องของเซลล์ เซลล์นี่ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้พูดว่าไม่ต้องไปอุดหนุนคนที่เขาเพิ่งลงธีมใหม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่ผมหมายถึงว่าถ้าหากว่าเซลล์มันเยอะเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะอ่านรีวิวได้เยอะนะครับ ว่าเฮ้ยรีวิวมันดีหรือไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับอ่าต่อไปก็จะเป็นอ่า last update ครับ ถ้าใครที่ใช้ WordPress นะครับ น่าจะรู้ว่าเราต้องอัปเดตสคริปต์บ่อยๆนะครับ plugin theme นะครับ แล้วก็ตัว core WordPress เองเพื่อให้มัน up to date นะครับ เพื่อที่จะแก้บั๊กแก้ security อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเขายิ่งอัปเดตใกล้วันที่เรา search เมื่อไหร่เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาทิ้งธีมนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่าสมมติธีมนี้ construct โดยทีม Pico นะครับ หกร้อยสอง เซลล์ อัปเดตล่าสุด สิบแปด กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปีที่ผมอัดคลิปนี้อยู่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ก็ปีหนึ่งกว่าๆแล้วเขาไม่ได้อัปเดตธีม ซึ่ง หนึ่ง ปีเนี่ย WordPress โลรุ่นใหม่มาเยอะมากนะครับ ซึ่งมันเป็นปัญหาแน่นอนแหละ อ่า มันต้องมีจุดที่มันเกิดบั๊กอะไรขึ้นมานะครับ สมมุติว่า อ่า เกิดขึ้นมาแล้วเราสมมติว่าไม่มีความรู้เรื่องโค้ดอะไรมากมายนะครับ แล้วไปซื้อธีมนี้มาใช้อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ อันนี้ก็ต้องดูนะครับ อ่า นอกจากเรื่องเซลล์ที่ดูนี้นะครับ แล้วก็เรื่อง last update นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ดูได้ในหน้านี้ อ่า สมมติว่าผมอยากจะดูธีมที่มันใหญ่ๆแล้วกัน อ่า ธีมนี้แล้วกันนะครับ จะสังเกตว่าธีมไหนที่มันมาแรงหรือว่าฮอตนะครับ ดูตรงเครื่องหมายสายฟ้าตรงนี้นะครับ อ่า ทีนี้ราคานี่ผมไม่ค่อยอยากจะให้พูดถึงมากเนาะ เพราะว่ามันก็มีทั้งธีมที่แพงแล้วก็ดี แล้วก็ธีมที่แพงแล้วก็ห่วยนะครับ กลับกันก็มีนะครับ อ่า อันนี้ก็เข้ามาปั๊บ อ่า แล้วดูนะครับ ฝั่งขวามือครับ ดูไปเลยนะครับ publish เมื่อไหร่นะครับ อัปเดตล่าสุดเมื่อไหร่นะครับ อ่า อันนี้ก็คือเพิ่งอัปเดตไปเมื่อถ้าอัดอัดคลิปนี้ก็ประมาณ สองสามเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ อ่า Gutenberg Optimize นะครับ อันนี้ก็คือว่าคือถ้าใครใช้ WordPress เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ย ไอตัว Page Builder จะไม่ใช่ตัวที่เป็นให้เทคยาวๆเหมือนเดิมใช่ไหมครับ มันจะเป็นตัว Gutenberg ซึ่งเป็นตัว Page Builder ที่ดีนะครับ อ่าอันนี้คือเขาไม่ได้ optimize เพื่อ Gutenberg นะครับ ถ้าหากว่าไม่ไม่ได้คิดจะใช้ Gutenberg เป็นตัว Page Builder นะครับ ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ High Resolution ไหม Widget Ready ไหมอันนี้ก็ไม่ต้องแคร์มากมายนะครับอ่า Compatible with นะครับ ถ้าใครจะหาธีมไปใช้กับพวก WooCommerce เนี่ย ดูด้วยนะครับว่าว่ามันว่ามันรองรับหรือเปล่านะครับเวอร์ชันอะไรนะครับ ดับเบิลยู พี เอ็ม แอล นะครับ หรือว่าอ่าปลั๊กอินที่มันทำสองภาษานะครับรองรับไหมนะครับ บางธีมนี่คือพวกคำที่เราไม่สามารถที่จะแก้ได้บางอย่างนะครับ ที่มันโชว์ใน front end ฝั่งหน้าเว็บนะครับ มันมีแล้วก็เราไม่สามารถ translate ได้นะครับ กลายเป็นว่าเราต้องแก้โค้ด ซึ่งบางทีมันก็ซื้อธีมมาแล้วอะประมาณนั้นนะครับ compatible with อ่าตรงนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือตัว page builder page builder คืออะไรนะครับ page builder คือตัวสร้างหน้า ปกติแล้วถ้าใครทำเว็บทำอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นยุคก่อนเราต้องเขียนโค้ดกันใช่ไหมครับ ยุคนี้มันจะมีเครื่องมือที่ช่วยในการทำหน้าเว็บขึ้นมาให้ได้แบบที่เราต้องการนะครับ ก็คืออ่าอยากได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ลากองค์ประกอบนี้เข้ามาใส่ อยากใส่รูปก็ลากรูปเข้ามาใส่ แล้วก็เปลี่ยนรูป อยากได้เทคก็ลากเทคเข้ามาใส่ แล้วก็พิมพ์คำเข้าไปประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ Page Builder Visual Composer นะครับ อ่า อันนี้มันเป็นชื่อเก่า แต่ว่าชื่อใหม่จริงๆแล้วมันคืออ่า ดับเบิลยู พี Bakery นะครับ P Bakery อ่า ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเจอบ่อยมาก มาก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 ในตัว ThemeForest นะครับ เพราะว่ามันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร เพราะว่าคนทำธีมเขาเขาชอบหรือไงผมก็ไม่เข้าใจนะครับ แต่ว่ามันเยอะมากจริง คือถ้าไล่หน้าเมื่อกี้นะครับที่ listing เนี่ย เราเจอ W อ่าตัว Visual Composer เยอะมาก อันนี้ชื่อเก่านะครับ กับ ดับเบิลยู พี Bakery ชื่อเดียวกันนะครับ อ่า คือตัวเดียวกันนะครับ อ่า ตัวนี้ก็คือถ้าลองดูหน้าตามันเนี่ยครับ อืม เนี่ยครับประมาณนี้ คือ interface มันจะ ถ้าพูดถึงมันก็จะค่อนข้างที่จะงงๆสำหรับมือใหม่อยู่นะครับ ถ้าใครเป็นมือเก่าก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของตัวนี้เนี่ย ถ้าเอาตามประสบการณ์เลยนะครับ คือ หนึ่ง คือมันอืด อืดมากทั้งฝั่งหน้าบ้านและฝั่งหลังบ้านนะครับ กว่าจะโหลดกว่าจะแก้อะไรก็ได้นี่มันมันช้าครับ แล้วก็การแก้ไขเนี่ยไอตัว front end เนี่ยแทบจะไม่ work เลยครับ จริงๆ คือพอมันไม่ไม่ work ปั๊บเนี่ยเวลาจะแก้อะไรเนี่ยครับ มันมันมี limit ไปซะทุกอย่างเลยครับ มันก็จะ อ่ะผมจะเพิ่มนู่นเพิ่มนี่อ่ะหนึ่งช้าละสองคือ เฮ้ยทำไมผม publish ในในตัวตัวที่ผมแก้ไข แต่ถ้าไปดูหลังดูหน้าบ้านนะครับทำไมมันการแสดงผลไม่เหมือนกัน ทั้งทั้งที่มันก็ขึ้นอย่างเงี้ยครับ เป็นตัวเหมือนกับเป็น real time อะไรอย่างงี้ให้เราดูครับ แต่จริงๆแล้วมันมันไม่เหมือนกัน อันนี้ผมก็ไม่รู้เขาแก้ไขหรือยังนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันอืด ซึ่งความอืดเนี่ยมันทำให้การทำงานช้าลงมากนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือขึ้นกับผู้ใช้นะครับว่าโอเคหรือเปล่า ถ้าคุณโอเคกับ การทำงานของมันนะครับ หรือว่าใช้แล้วมันไม่อืดเนี่ยก็ใช้ไปนะครับ อันนี้ขึ้นมันเป็นเครื่องมือเฉยๆนะครับ เราเลือกเครื่องมือที่เหมาะกับตัวเองนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมผมไม่ชอบ <laughs> นะครับ อันนี้ส่วนหนึ่ง software version อันนี้ก็ดูไว้ก็ดีนะครับ แต่ว่า มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับอ่า ThemeForest File Include นะครับ โหลดมาปั๊บได้ไฟล์อะไรมาบ้าง ได้ไฟล์ธีมแน่นอนนะครับ พี เอช พี ซี เอส เอส เจ เอส พี อ่าบางธีมนะครับจะแถม พี เอส ดี ให้ด้วยนะครับ เผื่อใครจะไปทำอะไรใน Photoshop ต่อนะครับ Documentation อันนี้มันก็ต้องมีอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นจุดดักอย่างหนึ่งครับ คือมันเขียนว่า well document เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าไอ้คู่มือหรือ documentation ที่มันมีให้เนี่ย มันมัน well document ตามที่มันเขียนหรือเปล่า บางทีมีแค่โอ้โห สองสามบรรทัดต่อหัวข้ออย่างเงี้ยครับ มันก็มันก็ถือว่ามีแล้วอะ บางที มันมันก็ไม่ตอบโจทย์สิ่งที่เราต้องการทำถูกต้องไหมครับบางทีบางจุดนี่ มันเกิน limitation ไปเราเราจะรู้ว่ามันทำงานยังไง ซึ่งไอ้ documentation เนี่ย ธีมทั่วไปไม่ค่อยมีปัญหาครับ มันจะมีปัญหาไอ้ตอนที่คุณทำ ธีมที่ว่ามันเป็น e-commerce หรือว่าซับซ้อนกว่านั้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แท็กอันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับอ่าอันนี้คือประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับให้ไปดูที่ preview item ครับ อันนี้คือจุดไฮไลท์อย่างหนึ่ง นอกจากรีวิวนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะรีวิวอ้าวรีวิวหาย เอ้นี่ไม่มีรีวิวให้เหรอ อ๋ออยู่นี่เขาย้ายไปข้างบนนะฮะ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ อ่าพอเข้ามาปั๊บ อันนี้คือ อันนี้ก็คือ demo นะครับ ว่าเราสามารถที่จะสมมติติดตั้งธีมแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะดึงหน้าตาหรือว่าพวกดีไซน์ตัวอย่างที่มันมีให้มาได้มากแค่ไหนนะครับ อ่าอันนี้ดูเขาไม่ค่อยขายอะไรเท่าไหร่นะครับ มีโฮมเพจอยู่ สี่ แบบนะครับอ่า วิธีการนะครับก็คือให้เปิด ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเปิดได้ครับหมายถึงว่าตัวพวก demo ที่ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะดูว่ามีองค์ประกอบอะไรซ้ำกันบ้าง นะครับเปิดมาปั๊บอ่าโอเค ส่วนหัวมีอย่างนี้ปึ๊บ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  welcome อ่ามีวิดีโอเป็นคอลัมน์อะไรอย่างนี้นะครับ อ่า feature work อ่าตรงนี้เป็นไฮไลท์อันหนึ่งเป็น carousel ธรรมดานะฮะ อ่าเป็น carousel ธรรมดา testimonial our client อ่าดูดีไซน์ดีๆนะครับ ดูตามผมไปเลย นะครับอ่าแล้วพอเปิดไปอีกหน้าหนึ่งปึ๊บอ่า feature อันนี้หน้านี้ไม่ได้ไม่เป็นไร อ่า who we are อ่าอันนี้เป็นคอลัมน์ธรรมดาไม่มีอะไร our team เอ๊ะ อ่ะมันก็จะเหมือนกับหน้าคล้ายๆหน้าเมื่อกี้ไหมครับ ที่ว่า อ่า แค่ทำเป็นสามคอลัมน์เฉยๆหรือเปล่า อ่ะอันนี้ดูไว้เฉยๆนะครับ ว่าเออมันมีอะไรมากมายไหม career career error นะฮะ career อืม อ่า contact นะครับ มีอะไรบ้าง our service อ่า มันก็คล้ายๆกับ Our Service นี่คล้ายๆกับหน้า Our Theme เลยไหมฮะ อ่า แสดงว่ามันก็ไม่มีอะไรให้เล่นมากมายนะครับ Who are we อันนี้น่าจะเป็น About us เอ๊ะ มันเหมือนกับอันนี้เลยป่ะ Who are we อ๋อ มันเมนูเดียวกันโถ Service อ่า มันดูเหมือนกับการจัดองค์ประกอบธรรมดาธรรมดาเนาะ ไม่มีอะไรนะครับ Metal Roofing อืม Home Renovation Laminate Flooring อ่า อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ Three Column ถ้าผมเปิดดูเปิดดูแล้วองค์ประกอบมันดูเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยมีฟังก์ชันอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่เราต้องมาดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่า อืม จะว่าไปมันก็ไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมครับ ไอ้พวกองค์ประกอบพวกนี้เราก็หาหากันได้ มันก็เหมือนเหมือนกับข้างในใช่ไหมครับ มีแค่ฝั่งข้างล่างข้างล่างที่ข้างในไม่มี อันนี้ก็มีอะไรแตกต่างกันไหมอ่า มีแค่ feature work ที่มันมันทำเป็น grid เฉยๆ นี่ carousel เหมือนกันเลย อันนี้เป็น อ่า banner ยาวๆตัวนี้ อ่า recent news มันก็คล้ายๆหน้าแรกใช่ไหมฮะ ดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นเนาะ Video header อ่า full screen header เหมือนกันเลยนะฮะตัวนี้ อ่า ก็ อ่า แค่นี้ก็น่าจะโอเคละ <laughs> เราสังเกตว่ามันมีองค์ประกอบซ้ำๆกันเยอะนะครับ ซึ่งบางธีมเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมขอเปิดให้ดูบางธีมนะครับ ผมว่าไอ้พวกนี้น่าจะมีมั้ง อืม อ๋อ ที่ไม่ใหญ่เกินไป อ่า restaurant นี่ก็ได้ อ่า เรามาดูตัว preview item กันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วบางบางธีมนะครับเขาจะรวมองค์ประกอบหรือว่า element เนี่ยเอาไว้ในหน้าเดียวกันเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรอะไรให้เล่นบ้างนะครับอ่าอย่าง feature อ่ะประมาณนี้ครับ typography มีแบบไหนให้เล่นบ้างนะครับปึ๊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 บอ่า full screen gallery อ่าอันนี้มีฟังก์ชันนี้ให้เล่นนะ หน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คืออารมณ์ประมาณเนี้ยครับ มันจะมีบางธีมนะครับ ถ้าดู demo เนี่ยมันจะมีเมนู feature เลยนะครับว่าอ่ามีเรามีฟังก์ชันอะไรให้ให้คุณเล่นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ ต่อไปก็คือมาดูเรตติ้งกันครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเรียงตามใหม่สุดไปเก่าสุดนะครับ เราก็ดูกัน ไอ้พวกดีๆนี่ผมไม่ค่อยดูหรอกครับ ผมดูแย่ๆ แย่ๆ เพราะอะไร ไอ้พวกดาวหนึ่งดาวนี่ผมก็ไม่ค่อยสนใจนะครับ ว่าเขาให้ดาวกี่ดาว แต่ผมดูว่าปัญหาเนี่ยที่มันมีอ่ะมันคืออะไรนะครับ อย่างเช่น อันนี้ template มันช้า แต่ว่าผมไม่สามารถหาการแก้ปัญหาได้นะครับ ก็ให้หนึ่งดาวไปคนนี้ มันมีปัญหาเยอะมากเลย Auto Import ไม่ work ผมลองจะลอง manual ดู plugin ก็ไอ้ plugin ที่มันแถมมาด้วยก็ไม่ work ด้วยกัน ไอ้ตัว ดับเบิลยู พี Bakery ก็ไม่ work ถ้าคุณปิด Google Gutenberg ขอตังคืนเถอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ เราไปดูปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่า อันนี้รู้สึก grammar ไม่ค่อยถูกนะ แต่ว่า อ่าเขาผมประมาณว่าเราไม่สามารถที่จะคัสไม่ค่อยไม่ customize อะไรไม่ค่อยได้ประมาณนี้ครับ I feel very bad customization <laughs> ไม่ค่อย work เนาะ อ่า ส่งอะไรไปนาน ส่ง screenshot ส่ง license number อะไรอย่างนี้ไปเยอะ ไม่มีเงียบไปหมดเลยเป็นอาทิตย์หนึ่งดาวอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เราให้ดูว่า อ่าเขาให้เพราะอะไรและก็คนคนตอบเนี่ยเจ้าของทีมนะครับเขาตอบว่าอะไรด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นอะไรที่ต้องดูประกอบนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ครับ ดูว่าเขา active ไหมนะครับ ถ้าเขาไม่ active นะครับ ถามไปแล้วไม่ตอบอะไรเงี้ยครับ คือเราไปไปฝากชีวิตกับทีมตัวนี้ไว้ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีมั้งนะครับอ่าแต่ผมว่าเจ้าเนี่ยครับค่อนข้างที่ active นะครับ หลังจากที่เราดูการตอบการอะไรอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ที่เราเห็นอ่าเขาก็มา response ให้นะครับ อันนี้ก็ต้องดูเป็นเป็นทีม by ทีมไปนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ พอดูทุกอย่างเนี่ยอ่าไม่ว่าจะเป็นพวกการอัปเดต พวกตัวการทำ Page Builder อะไรอย่างนี้นะครับ รีวิวอะไรทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ดู demo อะไรหมดแล้ว ก็สุดท้ายครับดูราคา คุ้มค่ากับตังที่จะจ่ายไปไหมนะครับ ดูฟังเทียบฟังก์ชันกันเลยครับว่าอ่ะในราคาเนี้ยไปซื้อทีมอื่นดีกว่าไหม หรือว่าไปลงอะไรอย่างอื่นที่น่าจะคุ้มกว่าไหมนะครับ เพราะว่าทีมแต่ละทีมในเว็บไซต์นี้นะครับ มันก็จะ vary อยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบเก้า สี่สิบเก้า ก็ประมาณ สามเลขนี้แหละครับ ก็ถ้าต่ำกว่านี้จะเป็นลดราคา ประมาณนี้แหละครับ ก็ต้องต้องดูดูกันไปนะครับ ว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปหรือเปล่านะครับอ่าอันนี้ก็เป็นวิธีการเลือกทีมแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ผมก็เจออทั้งมือใหม่ส่วนใหญ่เป็นมือใหม่นะครับ ที่มาถามผมว่าทีมพวกนี้ซื้อดีไหมนะครับ ทีมที่ผมพูดถึงคือทีม multi purpose ครับ multi purpose ก็คืออ่าอย่างตัวนี้ครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือทำได้ทุกอย่างนะครับ จิปาถะซื้อมาทีมเดียว อยากทำเป็นแบบ อยากทำเป็นเว็บร้านขายของก็ได้ อยากทำเป็นเว็บเอเจนซี่สวยๆก็ได้ อยากทำเป็นเว็บโชว์พอร์ตก็ได้ ไม่ได้เน้นเจาะจงอะไรไปสักที่หนึ่งนะครับถามว่ามันมีที่คุ้นหน้าคุ้นตาก็จะมี Avada The Seven Flatsome Flatsome นี้ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครอยากทำเว็บ e-commerce ซื้อเลยนะครับ ไม่ต้องคิดเลย <laughs> B-Team อ่าที่ผมเห็นบ่อยๆ Woodmart Woodmart นี่ก็ก็ซื้อเลยเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ผมก็แนะนำตัว Flatsome มากกว่า Uncode อันนี้ก็ไม่ตัวผมก็โอเคนะครับ Jupiter อันนี้ผมเฉยๆนะครับ ที่เคยใช้มา Kallyas อ่าตัวนี้ผมไม่มีประสบการณ์ไม่ค่อยดีกับมันนะฮะ แต่ว่าใครจะลองก็ได้นะครับ ก็เป็นทีมที่มี demo ให้เยอะเหมือนกันนะครับ พวกนี้เนี่ยมันเป็นทีมที่ มีคุณภาพเลยแหละครับ ที่เห็นอยู่ในหน้าเนี้ยเยอะๆเนี่ยครับ มีคุณภาพเลยแหละ แต่ว่าผมต้องบอกไว้ก่อนว่าด้วยความที่มันทำได้ทุกอย่างนะครับ ไอ้พวกทรัพยากรที่คนเขียนธีมครับ ที่บริษัทพัฒนาธีมเนี่ยเขาทำมาให้เนี่ย มันเลยรองรับทุกอย่าง มันเลยเยอะครับ ประมาณว่าเอาของมากองกองกองไว้ในห้องครับ คุณจะเอาทุนอะไรในห้องนี้ไปทำอะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าหากว่าคุณใช้แค่นั้นอ่ะ ไอ้พวกของที่เหลือมันก็วางกองไว้อย่างนั้นนะครับ คือมันเยอะ ด้วยความที่มันเยอะเนี่ย มันก็ทำให้เว็บไซต์มันหน่วงได้นะครับ อ่า อย่างเช่นผมบอกจากประสบการณ์ผมนะครับ The Seven เนี่ยมันหนักแล้วมันช้านะครับ ตัว Kallyas ก็เช่นกันนะครับ เหมือนกับมัน optimize ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เวลาไปเทียบ page speed เทียบอะไรเงี้ยครับ มันก็ช้านะครับ บางทีการสร้างหน้าสร้างอะไรครับ มันช้าด้วย ซึ่งบางธีมเนี่ยผมบอกเลยอย่าง Kallyas ตัวนี้นะครับ มันจะมี Page Builder ของตัวเองนะครับ อ่า Scion Builder Scion Builder นี่รู้สึกว่าจะเป็นของ Kallyas ตัวเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาชื่อนี้ไป search ใน Google แล้วจะเจอเหมือนตัวอื่นนะครับ อันนี้อันนี้ตัวอย่างเฉยๆนะครับ ผมมั่นใจตัวตัว Scion แต่ว่ามันมีธีมที่มันมี Page Builder ของมันเองจริงๆครับ โดยที่ว่าไม่ได้ทำอ่าไม่ได้เอามาจากบริษัทอื่นนะครับอ่าอย่างเช่นตัวเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆตัวนี้นะครับ Sodash ตัวนี้อุ้ย Sodash ตัวนี้นะครับ เป็นธีมที่มี Elementor Elementor นี่ก็ไอคนที่ทำบริษัทไอทำธีม Sodash ไม่ได้เป็นคนเขียนขึ้นมานะครับ เช่นเดียวกับตัว Visual Composer หรือว่า ดับเบิลยู พี Bakery นะครับอ่าเจ้านี้ก็ไม่ได้สร้างขึ้นมานะครับ เพียงแต่ว่ามีบริษัทที่เขาทำตรงเนี้ยทำ Page Builder ขายแล้วก็ธีมตัวนี้ครับดึงมาใช้เฉยๆซึ่งเราไม่ต้องฝากชีวิตไว้กับธีมตัวนี้ธีมเดียวนะครับ ถ้าหากว่า Page Builder มีปัญหามันช้า หรือว่าเราจะเอาอะไรที่เสริมเข้าไปนอกเหนือจากธีมที่มันมีนะครับ เราก็ไปหา add-on ของตัว Page Builder นั้นมาใส่ได้นะครับ อย่างเช่น Elementor เนี่ย มันเป็น Page Builder ที่ค่อนข้างที่จะทันสมัยที่ที่สุดในโลกแล้วนะครับน่าจะใช้ง่ายที่สุดในโลกด้วยแหละนะครับแต่ส่วนตัวผมก็จะใช้ตัวหนึ่งด้วยประกอบกันไปก็คือ Oxygen นะครับ แต่ตัวนั้นมันจ่ายตังค์ไม่มีธีม ก็เลยไม่แนะนำไม่ได้ อ่าเนี่ยครับ ก็คือ Elementor นี่คือก็ทำจากบริษัทหนึ่งนะครับ บริษัทหนึ่งเขาเขียนขึ้นมานะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรเราเราก็ไปหา community ของ Elementor ได้นะครับ หรือว่าส่ง support ของ Elementor ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ บางธีมนะครับ มี Page Builder ของตัวเอง อย่างเช่น Avada หรือเปล่านะ ผมไม่มั่นใจว่าเป็น Avada หรือเปล่า แต่บางตัวครับ ไอ้พวก Page Builder เนี่ย มันมีของมันเอง แล้วด้วยความที่สมมติมันมีมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย มันเลยไม่สามารถที่จะ ไป Google หาได้มากมายครับ บางทีแล้ว solution มันมันไม่ได้มีอาจจะต้องไปถามผู้พัฒนาอย่างเดียว ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราเขาจะตอบเราเมื่อไหร่นะครับ support นี่เป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่าบางบางเจ้านี่เขาก็ไม่ใส่ใจเลยนะครับ อันนี้พูดตรงๆ เวลาเลือกธีมนะครับ ก็อยากจะให้ดูตรงนี้จริงๆนะครับ แล้วด้วยความที่ธีมที่เป็น multi purpose นะครับ ถ้าผมแนะนำก็คงจะมีแค่ตัว Flatsome ตัวเดียวจริงๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า หนึ่ง คือมันเร็ว สอง คือตัว Page Builder มันโอเคเลยนะครับ ซึ่งมันอาจจะขัดแย้งกับสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ เรื่องของอตัว Page Builder ที่ว่ามันทำของมันเองนะครับ แต่ตัว Flatsome เนี่ยผมกล้าพูดว่าดีจริงๆนะครับ ตัวอื่นนี่ เสี่ยงดวงกันเลยนะครับ ตัวนี้เลย Flatsome นี่เป็นตัวธีมที่เอาไว้ทำเว็บขายของออนไลน์ได้ดีที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่มีในถ้าดูตัดเรื่องดีไซน์ออกไปนะครับ เรื่องอย่างอื่นก็ดีนะครับ ในเรื่องของ Flat ตัว Flatsome นะครับ เวลาทำเว็บเว็บไออีคอมเมิร์ซนะครับประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้สนใจ ThemeForest ครับพูดมาขนาดนี้แล้วบางที ThemeForest มันไม่ดีเลยเหรอ หรือว่าบางทีมันเลือกยากเลือกอะไรนะครับ ผมมีธีมอยู่ประมาณ สองสาม ตัวที่จะแนะนำให้ใช้นะครับ Astra แล้วก็ Ocean ดับเบิลยู พี ดอท คอม Ocean ดับเบิลยู พี มี สอง ตัวครับที่ผมแนะนำนะครับสองตัวนี้นะครับใช้ Page Builder ตัวที่ตัวที่เขาเรียกว่านิยมที่สุดกันในโลกครับ จะเลือกได้เลยว่าจะเอาตัวไหนนะครับ แล้วก็เบาแล้วก็มีอะไรให้รองรับเยอะนะครับเดี๋ยวมาดูตัวแรกดีกว่านะครับ ตัวที่ผมใช้กึ่งบ่อยที่สุดนะครับ ก็คือ Astra นะครับ Astra ตัวนี้นะครับเป็นธีมที่เบาแล้วก็เร็วนะครับ อันนี้ผมอลองทดสอบนี่ก็เป็นธีมที่เบาที่สุดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถทำงานกับ Page Builder ได้หลายตัวครับ อย่างเช่น Elementor นะครับ อันนี้ก็จะนิยมที่สุดแล้วนะครับ Beaver Builder ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วก็ Gutenberg ครับ Gutenberg ตัวนี้เป็นตัวใหม่ของ WordPress เองนะครับ ไม่ได้ขึ้นตรงกับพวกบริษัทที่เขาทำแยกเลยนะครับ ก็รองรับนะครับ ซึ่ง Gutenberg นี่เบามากๆนะครับ เพียวๆเลยอะแต่ว่า interface การใช้งานอาจจะกับมือใหม่นะครับ อาจจะยากนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ต้องดูกันไปนะครับอ่าอันนี้เขาเคลมว่าเบาจริง อันนี้ผมก็กล้าพูดว่าเบาจริงนะครับ ก็ตามที่ไป test ตามพวก Google อ่า จี ที Matrix อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีพวก demo ให้ลองใช้เยอะครับอ่าพวกนี้ก็ ก็มีทั้งตัวพรีเมียมนะครับ ก็คือจ่ายตังค์แล้วก็ตัวฟรีนะครับ ที่ไม่มีอะไรขึ้นตรงหัวอันนี้ฟรีนะครับอ่าก็ดึงมาใช้ได้นะครับ ก็มีตัวที่ดูแล้วมืออาชีพไปแหละ ก็มีเยอะนะครับอ่า Gutenberg ก็ตัวใหม่ก็มีให้เลือกใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แค่ Import เข้าไปแล้วก็ลองเล่นดูได้นะครับอ่าแล้วก็ตัวโปรนะครับ ราคาก็จะว่าไปก็ต้องต้องต้องดูตรง pricing เนาะ จะว่าไปก็เผลอๆถูกกว่า ThemeForest ThemeForest อีกนะครับ <laughs> อ่าอันนี้แต่ว่าต้องต้องดูนะครับว่าอันนี้มันรายปีหรือ lifetime นะครับ อ่าอันนี้สำคัญนะครับก็คือถ้าเราเจอ annual lifetime เนี่ย ถ้าเราไม่ activate code นะครับ เราก็ยังใช้ธีมต่อได้นะครับ เราไม่ต่ออายุก็ได้นะ แต่ว่าปีต่อไปนะครับ ถ้าเราไม่จ่ายตังค์เขาเนี่ย เขาก็ตัดเราแค่นั้นเองนะครับ ตัดหมายความว่าเขาไม่ส่งอัปเดตมาให้เราใหม่นะครับ ธีมก็ใช้ได้ครับ customize ได้ปกติ แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันจะไม่ปล่อยอัปเดตมาให้เรานะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็ดูเทียบฟีเจอร์กันไปนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากจะเริ่ม เริ่มเล่นตัวนี้นะครับ ลองตัวฟรีไปก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าใครคิดว่า เออ โอเคนะครับ ผมก็แนะนำตัว Astra Pro นะครับ หรือว่าถ้าใคร อยากได้พวกเทมเพลตสวยๆ ดีๆ นะครับ ก็ตัวใหญ่ได้เลยนะครับ กับอีกธีมนึงนะครับ Ocean ดับเบิลยู พี ตัวนี้ก็ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าอาจจะ หนักกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะครับ แต่ว่าพวกลูกเล่นเรื่องการปรับแต่งนะครับ สามารถทำได้ในตัว Customizer หรือว่าตัวปรับแต่งของ WordPress เองเนี่ย ได้ละเอียดกว่าของตัว ได้ละเอียดกว่าตัวของ ดับเบิลยู พี Astra นะครับครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือในเรื่องของการซื้อมาใช้กับกี่เว็บนะครับ ทั้ง ThemeForest นะครับ กับตัว เว็บข้างนอกเนี่ยต้องดูเงื่อนไขดีๆนะครับ ถ้าเป็นใน ThemeForest เนี่ย ThemeForest นี่ ต้องบอกว่า ถ้าตามเกณฑ์มันนะครับ หนึ่งครั้งใช้ได้แค่หนึ่งเว็บนะครับ อันนี้คือ regular license นะครับ ใช้หนึ่งครั้ง ในหนึ่ง product นะครับ ประมาณนี้ ก็ จริงๆแล้วบางธีมเนี่ยครับเขาจะให้ซื้อมาปั๊บแล้วก็ activate นะครับ activate คล้ายๆ activate พวก Windows อะไรอย่างนี้นะครับ เอา license key มากรอกอะไรอย่างนี้นะครับ ถึงจะติดให้ นะครับ แต่ว่าบางธีมเนี่ยไม่มีนะครับ มันก็เลยเป็นช่องโหว่ให้ว่าเออเราเอาไปใช้กับหลายๆเว็บได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้อันนี้คือช่องโหว่ของเขานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้อง อ่า ก็ต้องดูกันดีๆนะครับ แต่ผมก็แนะนำว่าเราซื้อของเขามาใช้อย่างถูกต้องก็ใช้อย่างถูกต้องดีกว่านะครับ ก็ หนึ่งเว็บหนึ่ง ธีมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เหมือนเราเป็นการสนับสนุนผู้พัฒนาไปส่วนหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ มาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ก็น่าจะ เลือกธีมกันได้แล้วนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากจะให้ผมดูว่าอันไหนมันโอเคไหม work ไหมนะครับ ลองส่งโจทย์แล้วก็ส่งธีมที่มองไว้มาหาผมได้นะครับ หรือว่าเม้นในข้างล่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมตอบให้นะครับผม ก็อันนี้ ถ้าใครดูมาจนจบนี้เดี๋ยวผมต้องขอขอบคุณมากนะครับ เพราะว่า กล้องผมดับไปตั้งแต่ประมาณครึ่งคลิปครับ ถ้าใครสงสัยว่าเอ๊ะกล้องผมมันหายไปไหนว่านะครับ แสดงว่าคุณดูอยู่ใช่ไหมครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับผม